เอาไว้เมียนบ่ เอาบ่ปูไว้เมียน
นี่ปูที่หลังก็ได้
เป็นอย่างนาย บุรีอย่างน้ำเขา เอ็ดที่สอง
กันในกันในน่ะเจ๊
ดูไว้ครับลุง ศึกษาไว้
โอ้ย
จะได้เห็นเงื่อนเอง
อย่าเฮ็ดผัวข่อยหลายลง มันสิย่อยออกมาได้จะตกใจเด้อจ้ะ
ท่านี้เป็นท่าที่คุ้นเคย
เติมอีกบ่เอาเรื่อยๆซะนะ
อ๋อเอามาใหญ่เลยคน
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยนี่ล่ะยังตอกมวน
ตอกตรงไหน
นะตอกรถคุณว่ามันบ่แข็งแรง
โอ้ยแข็งแรงเลยนะ
เอาเลย
ไปสิตอกให้มันมีแต่ไว้อันแม่งอันนี้ล่ะ
ทางออกบาทเดียวก็ตาดเลยเดี๋ยวนี้นะ
สูงด้วย ให้คนตัวเตี้ยมันตอกลักสูงเลยนี่ ขอด
เอาเปลี่ยนจากค้อนกลายเป็นคาดก็ได้
เอา
โอ้ยเกือบใส่ตีนข่อย
ถ้าเป็นข้านี่จะเหมือนกับ
โอ้ยแล้ว
เอ๊ะเหมือนอะไรนะ
ฮะ
โป้ยไก่
รถอันนั้นถือโป้ยไก่ด้วยถือคาดนะแต่ถือค้อนไม่ใช่
เอาอีกหลักเป็กมาตอกให้มันแน่นๆไปเลย
เอา
บ่เห็นบ่น่ะ
ที่นี่ไปก็ได้
ช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีครับลุงรู้สึกว่าต้องถึงเวลาตัดแว่นแล้ว
มีเมียก็น้อยนั่นแหละ
ฮะ
ซอยตัวนี้
เอามุมไหน
โอ้ยันลง
เอาเดี๋ยว
ตอกให้มันหมดลักเป็ก
ภาษาบ้านข่อยเรียกว่าซอยตัวนี้
ฮะ
ซอยตัวนี้
ตีตัวน้อย เฮ้ย เอาตะข่างไม่เลยเป็นตะย่านน้ำโอ้ย ซอสเด็ด
ซ่อมมาไว้ซ่อมมาไว้
อยู่ไหนอีก
ทางนู้นไหม
เพื่อไปเฮ็ดเทียงนาน้อย
เนี่ย นี่มาหลักนี่ก็พอเลย หน่อยหนึ่ง
เอาให้หมดอย่าให้มันมีมันไอ้นี่
ต้องจ้างสร้างและเฮ็ดสองคนผัวเมียแล้วเนาะ
โอ้ยตายพอดีแดดจังกึม
ตายลูก
ซอยครับ
เฮ็ดเอาเอง
ผัวเจ้าดัก
กลางขา
ผัวเจ้าจับคอนี่มันยังหู12 ปอนด์ จอยเท่านั้นแหละ
มันบ่เขาคือเจ้านะ มึงก็เฮ็ดให้นี่มา
ข้าป่าผม
เขาน้อยมึงเขาหลาย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
เอาตอกยันไว้แน่นี่มันไปแล้วนี่
ไปซอสเด็ด
เอาตัวยัน
รุ่นนี้ ยัน
เอา ไหน
โอ้ไม่ยันมันบ่เมียน้อยแล้วบ่
ผมมีน้อยเอาใหญ่นั่นละได้จังทอดปูนมากกระถอดออกเลยเพิ่นกำลังมากครับ
เออที่จะบ้าที่เขาหารักน้อยๆบ่เป็นบ่เฮ้ยหมอเดียว
เส้นพอแล้ว
ตอนนี้ก็กำลัง
10 เส้นแล้ว
สวัสดีพี่แอนด้วยครับนะเตรียม แบบนะฮะ เตรียมเทเตรียมเท
พี่ไทย เอาจักเส้น
เฮ้ย สนุกสนานฮะ
ลุงเห็นไปทั่วหลายโล
นี่ต้องซื้อรถเหมือนแดจังกึมเนี่ยมันมีหลังคาใน FC นะ
ลุง
แดดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นได้นะครับ
พี่ต้อง15
ที่พุ่น10
5
โอ้โหผู้ชายคนนั้นก็ทำอะไรคนเดียว นู่นนู่นนู่นอยู่โคนนู่นน่ะ
อะวงโคนนู้นเหรอ กำลังขุดไส้เดือนอยู่มั้ง
ไอ้เสือ เห็นท่อไหม มีท่อไหม มันมีท่อวางท่อเปล่า
ไม่มี
อ้าวอีพวกว่าอยู่ข้างหน้าสุดสัตว์วะ
อืม
สูงพี่แล้วก็
กำลัง จับนะจับระดับ แดดค่อนข้างร้อนนะฮะ ร่มอยู่ในรถเด้อนุกนุก มีร่มอยู่ สวัสดีพี่เฟื่องด้วยนะครับนี่นะฮะ แดดร้อนๆแบบนี้ปูนน่าจะแห้งดีแห้งเร็ว
จะเอียงก็เอียงไปด้านหนึ่งเลยเอียงไปด้านหนึ่งนิดนึง
หรือว่าเท15 บาทมา10 บาท
แต่พี่จะเอียงไปข้างหลังหลังเลยมันต้องเสมอเนี่ยเอียงเอาลงอย่างเงี้ยมันหลังเต่า บ้านเจ้าก็เสียส้มเท่านั้นแหละเนาะ
ตัวนี้12
ของบ้านเป็นหลังแล้วอย่างของลุงจิมเห็นไหมต้องมาลองนั่นลองนี่อีก มันไม่ได้ระดับที่ทำให้เสียระดับไปใหญ่ เท่าไรหลักอันตัดสินนะ พูด20 เส้นหรือว่าเอา10 เส้น ก็ต้องตรงนี้สูงใช่ไหมเอาตัวนี้เป็น 10
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin
ตรงกลางต่อลงไปไม่ไผ่นะให้มันได้10 เส้นจากพื้นดินเนี่ย
ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะคะ
ต่อลงไปแล้วก็วัดกับพื้นให้มันได้ซ้ำ
เริ่มงานเช้านี้
หมวดฟื้นเด้อนะ
ต้นทุนก่อน ไม่ได้วัดแบบนั้น
ค่ะ
วัดจากดินก่อน
ลุงพลเริ่มงานแล้ว
ใจแว่นดินแล้วนี่20 เส้น
ใส่ลักนะใส่ลักให้10 เส้น
ใช่นี่บันนี้ให้มันได้10 เส้น
ยูทูบเบอร์
ใส่ให้ได้10 เส้นไหนได้นี่
จากเชือกลงไปนี่10
บ่โหลดก็ได้
เตรียม
ไป10 เส้นยังไงจะวัดเอาระดับพื้น
โหลดก็บ่ไป
เท
พี่
20 เส้นนี่เข้าใจแล้ว
คอนกรีต
พ่อลงคลิปเลย
บ่ จากดินก็ว่าเชือกมา20 เส้น
ลงสองคลิปสามคลิปแล้ว
ตอก ตลับเมตรวัดแทนอะไร
แต่บานนี้ก็มาวัดนี้ลงไป 10
เอามาวัดกับหนูเดี๋ยว
ก็ได้
เส้นตัวนี้มันก็เหลือ10
หนูจะดู
เส้น
ไป
พ่อก็ไม่ได้คลิป
อันนี้
ปูลูกอยู่ในคุ้งข่อยมาว่าเนี่ยมันเศร้าเลยนั่น บอกเฮ็ด10 เส้นเฮ็ด15ผู้
ดีเลยเนาะ
อะไร
แล้วก็รู้จักใช่
เดี๋ยวเนาะ
นี่
ถึง
โอ้ยแม่นแล้ว
เหตุงาน
ตัวนั้นก็ 10 เส้นคือกัน
ถือไว้ก่อน
นั่นแหละ
จากเชือกลงไปนะ
อันคลิปเก่าพ่อลบออกเลยคลิปเก่าที่ลงแล้วอ่ะ
ก้อนแม่นโลด
ลบออกบ้างไหมนี่พ่อ
จบ
ลุงพลเริ่มงานแล้ว
คลิปเก่าพ่อลบออกเลยแล้วก็ เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นว่า ในอันนี้ มันมีก่อนโน้นอีกเดี๋ยวพ่อ
เอาแล้ว ไปเลย โหลดแล้ว
โหลดให้หมดเลยพ่อเมื่อกี้สองสามคลิปพ่อโหลด
โหลดเลยบ่
โหลดเลย
ไปที่ผิดหลังเก่าเจ้าไปเพื่อนเจ้าไปส่งมาเจ้า
เนี่ย
ตา
แล้วก็ปล่อย
อันนี้บ่อันนี้บ่
โอ้ยปานเจ้าจะไม่ว่างตัวนอนได้ยามนั่นเจ้าก็ไปจับระดับอีก
โอ้ยเอาแห้ง
มันยาก
มันสูงพี่เด้อะไร
คลิปเก่านี่ลงหมดยัง
ลงหมดแล้ว
ก็หมดแล้วไหมพ่อ
ไปหมดแล้วเป็นเงินแล้ว300 บาท
ก็ว่าไปแต่
ลบเลย
ระดับ ระดับเดียวกันจะแงนก็แงนไปเลย
ลบออกไปไหนลงแล้ว
ก็อยากให้น้ำไหลมาหา
พ่อจะได้ไม่
ดูแล้วเมื่อเช้าได้300 บาท
ไปที่วิดีโอ ไม่ใช่คลังนะไปที่วิดีโอ รูปวิดีโอ
เมื่อกี้นี่บอก
จับระดับเตรียมเทคอนกรีตกันนะครับ FC นะ
จ้ามีสอง ลบ เอานี่เว้นไว้ก่อน อันนั้น
ยาว ถูกต้อง
นี่หนูลบให้
ยังไม่มีขยะเลยเนี่ย ลูกก่อน
ถ้าพ่อไปที่วิดีโออ่ะพ่อจะลบออกวิดีโอลบ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปหมดเลยบอก